มาพี่น้อง นี่ ตำถั่ว กับปิ้งปลาหลด โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ มาพี่น้องมากินปิ้งปลาหลดกับตำบักถั่ว โอ้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พู้นนะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีตัวใหญ่ หอมๆ เลย เอาแม่ กินเลยแม่ นี่ผักบุ้ง ผักอีตู่พี่น้อง ผักบุ้ง ผักนางตู่พี่ ผักกะแยงก็มีเด้นี่ คือหลายหีบแท้ละแม่ <laughs> คือหลายหีบแท้ละพี่น้อง กินเบิดบ่ล่ะ
กินเพื่อพี่น้องผู้บ่ได้กินนำกัน
โอ้ แยกเลย นี่ เอาแม่ เอา ได้อยู่เท่านั้น
โอ้ คนละหีบโอ้ย
แม่มา กินก่อนเลย กินก่อนเลย โอ้
มา พี่น้องมาแซ่บๆ นำกันตอนโตลมหนาว บ่หนาวคักดอกมื้อนี้ ไคแน่แหละ
ตอนตัวลมหนาวพุ่นว่ะ <laughs> โอ้ มันถึงนะ <laughs> ใหญ่ก็ได้ กินข้าวเช้าเอาตัว <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บเหมือนกันเด้อ ตำบักถั่วกับปิ้งปลาหลดนี่แหละ เป็นไงแห้งพี่น้องเนาะ
เข้าท่าเว้ย เข้าท่าคัก
คักบ่บัดนี้ นี่เป็นรส ลองในกลางนั่นล่ะ
เอ้า ตัวใหญ่ปานนี้ว่ามันสิน้อยใส่ไฟ บ่น้อยเนาะ
บ่ใหญ่ เนื้อมัน มันๆ เลยพี่น้อง ยำเนี่ย มันดีขนาด
เดี๋ยวคำใหญ่หลายหมดสดน้ำมันสิแซ่บ
โอ้ บักหลายนี่พี่น้อง กินเบิดได้เหรอ <laughs> มันได้หน่อยเนื้อมัน ตำใส่บักกอกพี่น้อง บักถั่ว เมนูเฮาบ่เลิศหรูดอกพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บเนี่ยบ่ธรรมดากัน โอ้ เนี่ยตอนนี้
มันจวดจวด เลือดมันบ่ย่อยใส่ไฟยังวะ
สมกับมันว่าข้าวใหม่ปลามันอีหลีเนาะ มัน หลายหีบลงมาเนี่ย มันก็แย่งไต่ นั่น นี่แหละพี่น้อง เมนูข้าวเช้าเฮา แซ่บของแท้นะ นี่ไง
กลาง
กลาง แล้วมา ทำไมเนี่ย บ่เห็นเนี่ย บ่เห็น เป็นใหญ่พี่น้อง โอ้ ใหญ่บ่เห็น ใหญ่ไปหลีกกินข้างนอกก่อน <laughs> อากาศทางบ้านก็เย็นๆ นะพี่น้อง ยามมื้อเช้าเย็น ยามมื้อคืนก็เย็น แต่ที่เว้นมานี่ร้อนๆ โอ้ กางมันหลายๆ กางมันแข็งเลย บักหลายหนึ่ง
จักปิ้งหกบ่
ฮะ
หกปิ้งบ่
ได้ยินว่าหยังหั่น ได้ยินว่าจักปิ้งหกว่าซั่น
จักหีบ
ยายก็ได้
จักหีบ
เว้าลงหน้าลงหลังเลยพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่
หกปิ้ง หกไม้
หกไม้หีบ
แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
สำคัญคือก้างล่ะ
มันบินบึ้งๆ อยู่เหมือน โอ้
กวน
หลายครับ
พวกแมงวันนี่ก็ได้ เจ้าถิ่น
เนื้อมัน
บ่คือต้มเนาะ
ว่าบ่คือแล้วเนาะ ปิ้งที่บ่คือต้มนี่เนาะ
มันบ่ได้ซดน้ำวะ มันบีบ่ออก ต้มนี่บีออกจากกัน
ปิ้งอีกแบบหนึ่ง
มันก็ละว่า
แซ่บคนละอย่าง
แต่ว่าปิ้งกับตำถั่วมันก็สุดยอด
เข้ากันเลยแหละ
แซ่บ
เหี่ยวบ่ล่ะ
ยากแต่ระวังก้าง ระวัง แซ่บไปตำใส่บักกอกเนาะ
แซ่บดี มันดี หากินยากเด้พี่น้อง ปิ้งปลาหลด ปลาหลดคุมื้อมันบ่ค่อยมี อ๋อ บ่แม่น แซ่บอีหลีเนาะ
มันซ่อนปลาหลด
เนื้อมัน ตำบักถั่วสุดยอดเลย ผลไม้ป่ะ อิ่มพี่น้อง <laughs> ผลไม้ก็อิ่มแล้วล่ะ ปิ้งหลายโพดบ่ ก้างมันหลาย
ระวังแต่ก้างยังวะ
ก้างมันหลาย ระวัง ยุบเอา โอ้ ผลไม้ อิ่มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เอาอยู่บ่ อิ่ม
พอ พอ อิ่มแล้ว เบิดสามตัวสี่ตัว
เบิดผลไม้ แซ่บขนาดพี่น้อง ปิ้งปลาหลด เข้ากันแฮง ตำบักถั่ว เอาพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจกันพี่น้อง แล้วก็ได้ปิ้งปลาหลดกับตำบักถั่วมามื้อนี้ ใส่ตำบักถั่วใส่บักกอก แซ่บของแท้เลย เอาผู้ใดเดินอันมาที่มาปีใหม่เนาะ ก็ขอให้อันเที่ยวมีความสุขเด้อพี่น้อง อยู่กับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องนะครับ ขอให้กินแต่ปีใหม่มีความสุขครับ เอามื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ